สวัสดีครับ พี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำ มาแล้วมาแล้ว ฮาแดกดาก คือโพดคือโพดแท้ โอ้ พี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไป 4 มื้อพี่น้อง เนื่องจากไปทำภารกิจนะครับผม เฮ็ดบุญให้คุณยาย ป๊าด ได้ยินแต่ข่าว เห็นแต่คลิป
อาจารย์ผมมาครับ
ป๊าด 4 มื้อได้ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิป อาจารย์เบิร์ด
สวัสดีครับ
ฝากสนับสนุนช่องหน่อยๆ นี่เด้อ ฮะ ฝากช่องแล้วติ
ฝากช่องนะครับ
ให้ข้อยต้องฝากนำเจ้าแหม
โอ้ย จะมาฝากนำผมเป็นไง เพิ่น FC เพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่กานต์ชัยมา คันลาวถ่ายคลิปบัดใดละฝากช่องลาวเด้อ เพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย เอาฝาก ให้ฝากก่อน
ช่อง
ต้าวเบิร์ด นักดนตรีสาวน้อย
ลำเพลิน
ลำเพลิน OFFICIAL ฝากพี่น้องเข้าไปกด
ครับผม
ไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม บ่ได้ถ่ายคลิป 4 มื้อพี่น้องเอ้ย ฮาแดกดาก คึดฮอด คึดฮอดหมู่ เพราะว่าอันไปเฮ็ดบุญให้คุณยายนะครับผม เจ้าคึดฮอดครับอาจารย์เบิร์ด
โอ้ คิดฮอดแล้วเนาะ นี่ว่าโซลีกันกับพ่อใหญ่หวังอยู่
บ่
เมียน
โอ้ย ข่อยอันที่แรกมันเฮ็ดแล้วก็แล้ว นั่นก็เลยว่า เมื่อเฮ็ดแล้วก็แล้ว ผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
ครับผม
ที่ถามข่าวถามข่าวมา
ฝากหน่อยเด้อครับ ฝากช่องน้อยๆ นะ ผู้ตัวน้อยๆ นี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวสิมาฝากใหม่ เดี๋ยวให้ไปเก็บบรรยากาศก่อน
โอเคครับผม
เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับผม ขอบคุณแฟนเพลงแฟนหมอลำครับผม โอ้ คึดฮอด คึดฮอด คิดฮอด คิดฮอด เพิ่งมาจอดรถแล้วก็ลงมานี่เลยเด้นี่ พี่น้องครับ มาฮอดแล้ว กานต์ชัยกลับมาแล้ว แม่ใหญ่ต้องเจ้าคือนอนแท้ พ่อใหญ่หนุ่ยคือนอนแท้ โพดโพหมกม่วงหมกแตงเนาะ อุ้ย พี่น้อง บรรยากาศดีดี เมื่อคืนนี้มีแต่ผู้หมานๆ พี่น้อง โอ้ ดีใจน้องนุ่งลูกเต้า สุขุสุคนนะครับผม ครับพี่น้องนะครับผม บรรยากาศช่วงบ่าย มาฮอดอัน บ่าย 3 พอดีพี่น้อง อีก 10 นาทีบ่าย 3 ครับผม เมื่อคืนนี่เพิ่นไลฟ์สดนะครับผม ผมบ่ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าผมลาก่อนนั่นแหละนะครับผม เอามาแล้วพี่น้อง กานต์ชัยกลับมาแล้ว กลับมาให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปอีกแล้วพี่น้อง กลับมาอันนาแลอีกแล้ว ถ่ายคลิปนาแลให้พี่น้องเบิ่งครับผม บรรยากาศพี่น้อง โพดโพหมกม่วงหมกแตง ฮาแดกดาก พุ่น คักคัก คักแน่ คักแน่ บ่าวเอกคือบ่ทันเมือ ผมไปตามหล่ามัน ยายจืดคือบ่เมือพี่น้อง เมื่อคืนนี้ไลฟ์สด อาจจะรกหน่อยนะครับผม ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ โอ้ คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง 4 มื้อ ผมเมือบ้านผมถ่ายอยู่ประมาณ 4-5 คลิปเนี่ยครับ กับบรรยากาศ ช่วงบ่าย 3 นะครับผม อาจารย์นักดนตรีกำลังตื่น มีคนตื่นไปเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นเล่นสอดแจ้งเด้อพี่น้อง โอ้ ฝนตกคือกันตัวนี้ อยู่บ้านก็ตกว่าซั่น เมื่อวานนี่แห่พระเวสก็ตกว่าซั่นนะครับผม คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่
สวัสดีครับ
คิดฮอดบ่
คิดฮอดแต่เนาะ ไอ้มาฮอดแล้วไหม
เพิ่งฮอดแล้วก็มานี่
อ๋อครับ
เลาะถ่าย เมือบ้านบ่ได้ถ่ายคลิป คิดฮอด คิดฮอด เดี๋ยวมาเล่นนำ
ครับผม
เอา โอ้ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม โอ้ บรรยากาศดี บรรยากาศดี นี่ครับพี่น้อง หม่องอันเพิ่นเฮ็ดใหม่ เอาถ่ายนำก้นหมู่ เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ สวัสดี เป็นยังไง
หายไปไหนมาครับ
ทำไม คิดถึงเหรอ คิดถึง โอ้ ดีใจ ดีใจหมดเลย นึกว่าคิดถึง ถ้าคิดถึงนี่มีกาแฟมาให้ห่อหนึ่ง โอ้ ไม่คิดถึงเราไม่ได้แล้วแหละ เป็นไงเมื่อคืนสนุกไหม
ไม่รู้ครับ
โอ้ นอนใช่ไหม
นอนหลับ
เออ โอ้ เธอนี่เขาเฮ็ดสระบ่น่ะ เขาเฮ็ดสระบ่น่ะ ป๊าด มาตรฐาน มาตรฐานนี่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว แขกเอ้ย นอนบ่ทันตื่น พูดพี่น้อง สุดยอด อลังการงานสร้าง อุ้ย ที่พักสนามครับ ที่พักสนามครับ นี่พี่น้อง ที่พักสนามครับ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเสื้อผ้านะครับ เก็บของ จะไปห้องนะ เพิ่งมาฮอดนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนนะครับ ป๊าด เพิ่นจกสระใหญ่เพิ่น เพิ่นจกสระใหญ่พี่น้อง เฮ้ย โพดแล้ว โพดแล้ว ไปเบิ่งก่อน ป๊าด สระใหญ่พี่น้อง สุดยอดอีหลี ข้อยละมักได้เห็นรถจกดินนี่ ข้อยสิเฮ็ดนะ อุ้ย คือบ่มีน้ำ บ่มีน้ำ อุ้ย สระข้อยก็เลิกส่ำนี่แหละพี่น้อง สระใหญ่ สระใหญ่ครับ สุดยอดอีหลี โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ ครับพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ทันฮอดห้องอยู่พี่น้อง คิดฮอดโดมก็เลยแล่นมาถ่ายก่อน มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม ช่องน้อยๆ พี่น้อง ช่องน้อยๆ ช่องบ่ใหญ่ ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมครับผม โอ้ แดนมันอยู่พี่เนาะ สุดยอดอีหลี กว้างขนาดนั้นพี่น้อง บัดนี้ คือแม่นสิได้เฮ็ดอ้อมอีกเด้อบัดนี้ ต้นนี้อย่าเอาออกเด้อ มื้อนี้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นนอนนะครับ มีแต่คนนอนอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เลิกแจ้งนะครับ พวกสิย่างเลาะนี่พี่น้องเอ้ย พุ้น เมื่อกลับบ้านไปบ่ได้ถ่ายคลิป 3-4 มื้อ 24 25 26 27 4 มื้อนะครับ 28 5 มื้อนะครับผม 5 วันนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิป 5 วัน วันนี้ก็นับนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกของวัน ของ 3-4 วันนะครับผม ถ่ายมื้อละคลิปพี่น้อง พอให้พี่น้องคิดฮอดนะครับผม เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ โอ้ แต่ถมดินก็หมดหลายแสนนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นอน เพิ่นนอนครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีนอนนะครับ แต่ละคนนอน นอนหมดทุกคนนะครับ พ่อใหญ่เต็มเฮ็ดหยัง เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ พ้อกันมื้อแลง โอ้ รถยายจืนเนาะ 2684 ไอศกรีม ผู้ใดเนาะมีไอศกรีมมาแจกนี่ เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พักผ่อนก่อนจักคราวพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันพี่น้องครับผม ขอบคุณมากมายก่ายกองนะครับผม ขอบคุณครับ